ถ่ายวิดีโอไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
ได้
ถ่ายไปเลยลงหนังสือได้
มัน มัน
Love at First Bite พามาเที่ยววันนี้ดูนกเขาเรียกนกอะไร
ไม่รู้อ่ะนกกระยางใช่ไหมนกกระยางใช่ไหมคะ
นกกระยาง
กระยางขาว
กระยางขาว
แล้วอีกตัวเล็กๆนั่นอะไรคะ
แต้วแวด
อ๋อแต้แวด
แต่แวด
ไหนนะแต้แวบ
นี่น่าละเสียงมันเออแต้แวด
แต้วแวด
ไหนไหน
แต้แวดตัวเล็กๆที่ไม่ยอมบินน่ะ
แต้วแต้ว
แต้แวด
นกปากห่างไม่มีเลยมีมีมี
แต้วแวด มีตัวหนึ่ง
มีตัวนี่ไง
มีอยู่ตัวหนึ่ง ปากห่างพวกนี้กินหอย
อ๋อนกปากห่างอันนั้นกินหอย
เออลูกสาว
ไอ้พวก ไอ้พวกแต้ว
ลูกสาวมาถ่ายไปเรียนในพวกเกี่ยวกับ
แล้วนั่นก็คือนกกระยาง
ไอ้ พวกถ่ายรูปพวก
เออ
อะไรเขาเรียนนิเทศอะไรพวกนี้
สิ่งแวดล้อม
ไอ้แต้วแวดนี่กินอะไร
นี่แล้ว
มันก็กินพวกหอยพวกปูพวกปลาไง
เออ
พวกนี้
แสดงว่าตรงนี้มีเยอะเลยหอย
ไหนอะ
มา
แถวนี้
พอมีพอมี
มันลงกันเป็นฝูงเลยนะคะ
พอมีคือ
มันถึงมาลุมกันใหญ่เลย
เอาเลยเอาเลย
วันนี้เรามาเจอพี่ที่เขา
ถ่ายเจ้าของนาหน่อย
เป็นเจ้าของนา
ครับ
ก็มาดู นกกระยางใช่ไหมพี่อันนี้
ใช่ใช่
เรียกอะไรนะครับ
กระยางขาว
กระยางขาว
อ๋อเห็นไหม
กระยางขาวแล้วก็มีปากห่าง แล้วก็มีแต้วแวด
สูงมันแดด
แต้วแวด
ครับ
ร้อนเลย
ไอ้แต่แวดนี่เสียงที่เสียงมันแต๊ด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 
แต้วแวดนี่จะตัวเล็ก ครับ
โอ้ติดมอง
ปากห่างวันนี้ลงน้อย
ตัวเล็ก
แต้วแวดนี่ขามสีส้มๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เนี่ยเนี่ยแต้วแวดที่
อ๋อไอตัวที่เจอพุทธมณฑลแล้วมันสู้นะใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
นกพวกนี้มันจะสู้นะ
เว เวลาเขาไอ
ขี้เกียจบิน
ไอมีลูกอ่อนนี่เขาจะ
เหมือนไก่ อ๋อใช่ไหมคะ
คนไป
ๆจะดุ
ดู
คนไปใกล้นี่เขาจะดุพวกเนี้ย
วันนั้นไงที่ไปสู้กันนะตุ้ย
ครับ
เหมือนไก่อะ
เขาคงไปไข่เอาไว้เนี่ยวันนั้นน่ะ
ฮะ
มันเคยมาสู้กับผม
เหรอ
มันจะกัดจิกผมลูกเดียวเลย
โอ้มัน โดดจิจะจิกเลยเพราะเราไป
อ๋อ
แต้แวด
ถ่ายรูปเขาไงไปถ่ายรูปเขา
ครับ
ไปถ่ายรูปเขาเขาก็เลยจะมาจิกเรา
อืม
โอ้ไม่ไม่หนีด้วยนะ กระโจนเลย
ไอ้นกที่ขาวๆน่ะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้น้ำจะขึ้น
ตัวเล็กๆนะคะ
ตัวเล็กๆ
ขาวดำอ่ะ
ไอ
อ่ะ
ขาวขาวเหลือบดำอ่ะนั่นแหละเหมือนในพุทธมณฑลเลยเราก็ว่าเออน่าจะใช่ว่าขา
เขาจะตี ตี ทับข้าวเก่า
อ๋อ
เอาเขาไม่เอาข้าวไอ้ปลูกใหม่เข้าเพราะว่า
ยาว
ช่วงน้ำขึ้นเขามัน มีโอกาสได้น้อยอ่ะเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
อย่างเงี้ย เขาก็เลยตีเทือกใหม่ตีให้มันลงให้มันขึ้น
ตีเทือกใหม่นี่คืออะไรครับ
ก็เอาข้าวที่เศษข้าวที่เวลาเกี่ยวเกี่ยวไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย เอาย่ำใหม่ตีใหม่ให้มันลงดินแล้วก็มันก็ขึ้นใหม่อย่างเงี้ย
ๆอ๋อมาปักใหม่ งอกเองเหรอคะ
อ๋องอกเองขึ้น
ครับ
อ๋อเออ
ใหม่
ใช่ถ้าเอาถ้าเอา
ดี
ถ้าเอาข้าวปลูกใหม่มาลงมันเสี่ยงไงเวลาน้ำขึ้นมาเดี๋ยวเสียหาย
ไม่คุ้มเนาะ
อ๋อแต่อย่างนี้ก็ขึ้นด้วยเหมือนกัน
ขึ้นขึ้นขึ้นแต่มันได้น้อย
ได้ผลผลิตน้อยกว่าเดิม
ใช่แต่มันก็ยัง
อ๋อ ยังได้
ดีกว่าไม่ได้
อ๋อ
อย่างเงี้ย
นี่นี่เขา
เป็นเพราะว่า
ที่เขาท
ก็เตรียมจะเกี่ยวกันแล้วมั้งคะเนี่ย
น้ำ
ำครับนี่
กลัวน้ำใช่ไหมคะ
อันนี้ก็เตรียมแล้ว
แต่ทางนี้มันไม่ค่อยเข้านะมันมีประตูน้ำอ่ะ
ที่นี่น้ำท่วมไหม มันก็ไม่แน่นะพี่ถ้ามาแรง
แต่สงสารคนทางนู้นเนาะโอ้โหบางระกำนี่หมดเลย
ๆครับ ครับ
เห็นแล้วอื้อหือสงสารเขามากเลย
ใช่
บ้านเบอร์เนี่ยถึงหลังคาเลยแล้วน้ำจะเหลือแล้ว
ใช่
เขาบอกว่าเช้ารู้สึกระวัง
ก็สำคัญมันท่วมนาด้วยดิ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่ชาว Love ของเรามา
นานี่
ดูเกี่ยวกับเรื่องของท้องนาที่โดนน้ำท่วมแล้วก็มาดูนก
พื้นเลยอ่ะ น่าจะแพง
ที่เราเมืองตอนสายสอง
บรรยากาศ
ได้เฉพาะในภาคกลาง
ออกกำลังกาย
สบายๆ
มาหลายทีแล้วค่ะคันเนี้ย
ที่เขาเลี้ยงปลาเขาบอกว่า
นะ
ขี่ไปนู่นนู่นนู่น
เนี่ย ดำนาเสร็จในสองเดือนนึง
แล้วทุกทีเห็น ไปกันแถวบางเลนไปกันที
น้ำท่วมหมดเลย
เขา
ยี่สิบ
หมดไปเป็นหมื่นนะ
มีหลายกลุ่มค่ะเขา
คันสิบกว่าคัน
พอปีนี้ก็ต้องออกมาทำงานข้างนอกกันหมด
มีหลายกลุ่มเดี๋ยวนี้เขานิยมจักรยานกัน
เออ
แล้ว
มันเพลินดีออกกำลังด้วย
ทำอย่างเงี้ยนะต่อไปนะที่นาก็จะหลุดเป็นของนายทุน
แล้วไปแข่งที่ไหนบ้างครับ
อ๋อไม่แข่งแล้วค่ะไม่สู้เขาไม่ไหว
หมดนะ
เหรอ
โอ้ก็สองสาม
ออกกำลังอย่างเดียว
อันนั้นหนุ่มๆ
เหรอ
กลุ่มหนุ่มๆนั้นเขาแข่ง
เราแก่แล้ว
กรมนมนมอะครับ
เขาจะแข่งได้ถ้วยกันอะไรต่ออะไรแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นกวนรู้จักกันหมด
ทำให้แม่เจเนอเรชั่น
ครับ
แต่ก็แยกกันไปว่าชอบแบบไหนไอเราประเภทกินลมชมวิว
พวกนั้นเขาขี่ข้ามจังหวัดกันเลย
ใช่ใช่
ปลาด้วย
เขาแข็งแรง
เนี่ยมีปลาด้วยเห็นไหมปลากำลังขึ้น
ปลาใหญ่
แล้วนี่น้ำมันเน่าป่ะคะเนี่ย
มีปลาด้วย
อันนี้ฟางมันเขาพอเขาทับแล้วมันก็จะมีกลิ่นหน่อยนึง
ดำๆเหม็นเหม็น แต่ไม่ได้เน่าอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
พอสักพักนึง ใช่ครับพออีกสักสองอาทิตย์ก็กลิ่นใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็หายแล้ว
มันก็จะเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยอ่ะพี่
และนี่ก็คือ Love at First Bike พามาเที่ยว สนุกสนานในวันหยุด
ปุ๋ย